รีวิว แผ่น Balance Touch X ขอบคุณถุงเท้าซิกด้วยนะครับที่ส่งมาให้ใช้ก็ใส่สบายนุ่มสบายมากครับ ตัวจริงมันสวยมากเลยครับ ผมจะรีวิวแบบบ้านๆง่ายๆนะ ตัวจริงมันสวยมาก สวยกว่าในรูปเยอะเลยอ่ะนี่แดดตอนเช้าถ้าเจอแดดแรงๆด้วยสวยแล้วหลังจากลงเตะไปแล้วนี่ผมเช็ดแล้ว เตะเล่นไปแล้วยิงฟรีคิก เหยาะบอลส่งบอล ผมรู้สึกว่ามันมันให้อารมณ์เหมือนทำตอบตัวผมเองส่วนตัวนะ เอ่อพวกปุ่มๆอย่างเงี้ยมันช่วยรับซับแรงกระแทกจาก ลูกบอลได้พอสมควร อารมณ์ผมเหมือน Predator Edge ที่มันเป็นไอ้ ยาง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 อยู่ตรงเนี้ยพอเราสัมผัสบอลเรารู้สึกถึงว่า มันทำให้เรา จับบอลได้รู้สึกว่านิ่มนวลขึ้น นิ่มนวลขึ้น มีส่วนมีส่วนช่วยได้จริงๆแต่มันไม่ได้เหนียวนะมันลื่น ไม่เหมือน มันไม่ได้เคลือบเหมือนเอ่อตัวล่าสุดที่ผมรีวิวไปอะไร Mizuno Alpha ที่มันจะเป็นหนังสังเคราะห์เหมือนกันแต่มัน เหนียวเหนียวเวลาลูบมันจะเหนียวอันนี้ไม่เหนียวลื่นๆแต่มันจะเป็นปุ่ม แต่รู้สึกได้ถึงการสัมผัสบอลแล้วก็ หน้าเท้ากว้างใส่ได้ผมก็กว้างมากเลยนะคู่ที่ผมใส่ได้สบายที่สุดก็คือ Predator ส่วนตัวนี้ ผมจะให้ดูก็ รีวิวตามหลักการของเขาก็เป็นเทคโนโลยี Dynamic Skin อะไรพวกเนี้ย เขารีวิวกันไปหมดแล้วผมจะรีวิวแบบบ้านๆเลยผมก็แค่แบบว่าตรงนี้ ยางยืดตรงนี้มันก็ไม่เหมือนรุ่นอื่นไม่เหมือน Nike ไม่เหมือน เอ่อ Predator ไม่เหมือน มันจะยืดได้มันจะกระชับกระชับแล้วก็ ยืดได้ค่อนข้างน้อยกว่า ทำให้มันมันมีความกระชับกว่าหรืออาจจะใหม่ด้วย แล้วก็ตอนนี้เป็น ที ห้า ก็ ตรงนี้ก็ ความรู้สึกผมมันเหมือน Predator แปดถ้าเคยเคยใส่มันจะเป็นกระด้างกระด้างนิดๆแต่ ให้ความรู้สึกยังไงหรือมันก็ไม่นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปซึ่งผมชอบนะเพราะมันจะมันจะ นุ่มกว่า เอ่อ Predator แปด Predator แปด ตรงเนี้ยมันจะแข็งปกเลย ผมก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ผมว่าเออผมชอบกว่าเพราะรู้สึกกว่าส่วน feel ในการใส่ก็ ใส่ครั้งแรกตอนลองที่ร้านก็ ครับครับเลย แล้วก็อย่าลืมแนะนำเลยผมใส่ Neo Japan สองห้าห้า ใส่ Predator แปด สองห้าห้า ใส่ Predator Accuracy ไอสีดำชมพูที่รีวิวไปแล้วก็อันนั้นผมใส่สองห้าศูนย์ แล้วก็มีอะไรอีก มี Alpha ผมก็ใส่ Mizuno Alpha ผมใส่สองห้าศูนย์ แล้วก็ มีอะไรอีก เอ็ม วี สิบสี่ ผมก็ใส่สองห้าศูนย์ ซึ่งขาผมประมาณสองห้าห้า สองห้าถึงสองห้าหก สองห้าเจ็ดประมาณนี้ตัวนี้ผม ใช้ไซส์สามสิบเก้าผมไปลองที่ร้าน Soccer Gate ลองแล้วคือ ก็ต้องจบที่เบอร์สามสิบเก้าเพราะว่า หน้าเท้าเนี่ยหน้านี้มันยังเหลือนิดนึงถ้าสังเกตดูนี่ผมกดดูนิ้วโป้ผม เหลือนิดนึงซึ่งพอดีก็เท่ากับว่าตัวนี้น่าจะ over ประมาณหนึ่งเซน อ่า ที ห้าตัวท็อปนะตัวปุ่มใสนะไม่ใช่ตัวปุ่มส้มปุ่มส้มผมไม่ได้ลอง ก็ มีอะไรอีกกระชับ กระชับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสบายอ่ะก็แต่ไม่ไม่ได้สบายเหมือนเหมือน Neo Japan หรือว่า Beta Japan นะไม่ได้สบายเหมือนพวกหนังแท้ แต่มัน มันไม่ได้บีบอ่ะหน้าเท้าผมกว้างมากเลยเนี่ย ส่วนพื้นการกลับตัวอย่างจากที่ไปเล่นไปแล้วก็ผมก็รู้ไม่ได้ให้ความรู้สึกแตกต่างจากพวก เอ่อรองเท้าสาย speed หรือสาย control อย่าง Predator หรือว่า Neo Japan มันก็ ทรง เอ่อยืนเต็มเท้าได้ดีแล้วก็เวลากลับตัวกลับอะไรก็เป็นเรื่องปกติในสนามหญ้าซึ่ง ผมแยกมันยังไม่ออกนะผมแยกไม่ออกแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ต่างกับ แต่ผมรู้แต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกแตกต่างจากรองเท้ารุ่นอื่นคือเมื่อเวลาวางขาลงไปเนี่ย ผมรู้สึกมันมั่นคงอ่ะมันรู้สึกว่ามันมั่นคงเหมือน เหมือน Predator Accuracy เลยอ่ะมันรู้สึกว่า ว่าเวลาเราวางไปเราไม่กลัว ขาจะเรากล้าที่จะยืนแล้วก็ เล่นบอลขาเดียวอย่างนี้เรากล้ากล้าที่จะเล่นมันแต่ผมลองวัดดูแล้วมันก็ไม่ได้กว้างกว่า Predator Predator กว้างกว่าอีก ปุ่มชนปุ่มสุดท้ายนี้ ก็ไม่ได้กว้างกว่า Neo สักเท่าไหร่ในไซส์ที่ใกล้กันแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลายืนแล้วรู้สึกว่ามั่นคงกว่า แต่ก็ตามนี้นะครับก็ แต่มันสวยมากจริงๆนะ สวยมากจริงๆมันสวยมากจริงๆลองใส่ลงสนามมีคนเซลแน่นอนอ่ะมีคนเซลเป็นโกอุ้มแน่นอนอ่ะ เตะไม่เก่งเหมือนโกอุ้มหรอกแต่ว่าชอบเขาแล้วก็สนับสนุนเขาแล้วก็ ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ดีอีกรุ่นหนึ่งในราคาป้าย หกพันห้าร้อย ผมซื้อ Soccer Grade ห้าพันเก้าร้อย ได้เสื้อเสื้อยืดตัวหนึ่งของแพนแล้วก็ได้ใบขอบคุณจากโกก็ได้กล่องได้ถุงผ้าส่วนการเปิดบอล บอลยาวบอลใกล้บอล ผมว่ามันก็ ก็ไม่ต่างจากรองเท้าที่ใส่ทั่วทั่วไปเพราะว่ารองเท้าไหนมันก็เหมือนเหมือนกันแหละ เช่นผมเปิดไม่แม่นใส่รองเท้า ดีแค่ไหนมันก็ไม่แม่นมันก็อยู่ที่การฝึกซ้อมอ่ะแต่อารมณ์ด้วยอารมณ์นะด้วยอารมณ์ที่เคยเปิดบอลโดยรองเท้าที่เรารู้สึกว่าเราถนัดที่สุด โดยเทียบกับ Neo Japan ผมถนัดมันที่สุดในการวางบอลอะไรก็ ไม่ต่างกันไม่ต่างกันทิศทางหรืออะไรมันก็ลูกที่มันไปก็แบบที่เรา แล้วเราคิดไว้ก็ผมว่ามันโอเคก็เป็นรองเท้าที่ดีอีกรุ่นหนึ่ง ในราคานี้ ก็ เกินเกินความคาดหวังครับใช้คำว่าเกินความคาดคาดหวัง ขอขออภัยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูพื้นให้ดูพื้นเต็มๆปุ่มเขาก็จะเหมือนเอ่อ เอช บี สาม ที่เรารู้กันอยู่แล้ว ก็ แต่มันยืนแล้วมันรู้สึกกระชับมั่นคงผมก็ชอบก็น่าจะเป็นรองเท้าอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นรองเท้าเอ่อ คู่ใจอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าใส่แล้วรู้สึกมั่นใจรู้สึกกระชับรู้สึกสบายขาเพราะเราหน้าเท้ากว้างก็ใครสนใจหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรตรงไหนอีกก็ ลองถามเข้ามาเดี๋ยวทำให้ดูเพราะว่าไม่รู้จะรีวิวอะไรให้ฟังเพราะเขาก็ทำลงกันไปหลายคนแล้วอ่าส่วนพื้นข้างในก็เป็นนี้ ก็ เหมือนเหมือน เอาทั่วไป แต่มันสวยมากจริงๆซอฟเป็นอย่างนี้ แต่ตัว ตัว สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นั้นผมยังไม่ได้ลองนะผมไม่รู้ว่า ตรงนี้เชือกหรือว่าสัมผัสนุ่ม อะไรยังไงแค่ไหนผมไม่รู้ไม่รู้ข้อมูลมันเลยผมก็ดูเอาจาก จากจากตามช่องที่คนรีวิวเอาเหมือนกัน แต่ว่า สุดท้ายแล้วสตั๊ดควรไปลองเองนะครับ อย่าลืม มัน over ถึงหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเซนเลยนะ ผมขาสองห้าห้ากว่า ยังเหลืออย่าลืมเนี่ยก็น่าจะ over หนึ่งเซนขึ้นไป ซึ่ง สวยจริงๆใครสนใจก็ไปลองติดต่อ ดูได้ในกัน Soccer Gate ก็มี หรือช็อปแพนครับ อยากให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง นะครับ มันสวยจริงๆนะ ด้วยผมเป็นคนชอบรองเท้าสีสีอยู่แล้ว สวยจัดเลย ให้รีวิวอะไรบอกไว้ครับ เดี๋ยวมารีวิวอีกน่าจะเป็นรองเท้าคู่เก่ง